มาร์ทมาเขียนครับ
มาส่งแล้ว
ไหน มาร์ทนั่งที่ก่อน
นี่มาส่งแล้ว
ฮะ
มาส่งแล้ว
ส่งตรงไหน
นี่
เออ เอาเนี่ยนั่ง มาร์ทนั่งตรงนั้นแหละ เออ หน้าเท่าไหร่นะ
หน้าที่ 35
35 อายุนะ
ไม่ใช่
เริ่มตั้งแต่
เริ่มตั้งแต่สามเณรสะ
ตรงไหน เริ่มย่อหน้าเลย เอาอัฏฐสะนี่เลย
บู นี่ไม่เป๊ะมาด้วย
สามเณรสะมาจากตรงไหน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
นับขึ้นหรือเปล่า
นับขึ้นเจ็ดบรรทัด
อ๋อ ตรงนี้เหรอ
ครับ
โอ้ นิดเดียวเอง เอาจากข้างบนมา
นี่ไม่ได้แปลว่า
ไม่ อยากดูว่าเณรจะแปลยังไง เออ เอา อัฏฐะ ได้ยินว่า โอ้ อะไรนะ
อัฏฐะนั้น
เออ เอาเลย
อัฏฐะ ดังนั้น อาสนัง ว่าอาสนะ
ดังๆ ครับ
สักกัสสะ ของท้าวสักกะ สังเสสี แสดงแล้ว อุณหากาลัง ซึ่งอากาศอันร้อน
อาการ
ซึ่งอาการอันร้อน คุณเตเชนะ ด้วยเดช
แห่งคุณ
เดชแห่งคุณ
อัสสะ สามเณรสะ
สะ ของสามเณรนั้น
เออ
โส
โสอะไร โสสโกหรือเปล่า ท้าวสักกะไหม
โสสโก ว่าท้าวสักกะนั้น
ครับ อันตะมานะ แปลว่าอยู่
อุปทาเตโต ทรงใคร่ครวญอยู่
เออ อิติ
ติว่า
ครับ
การเณนะ เพราะเหตุจริง
การณัง
การณัง อันว่าเหตุจริง อะไรนุหนอโกแล ติ ดังนี้
อิติ
อิติ ดังนี้
ครับ
ทัตวา ทรงพระดำริแล้ว
ฮะ อะไรแปลว่าดำริ อะไรแปลว่าคิด
อ๋อ รู้แล้ว
น่ะ น่ะ ดู มีฟันหนูสองอัน พอไล่มาเห็นฟันหนูตัวหนึ่งใช่ไหม
ครับ
บรรทัดที่ 3 หาให้ตัวหนึ่งนี่ก่อน แล้วก็หาให้ตัวข้างบนต่อไปเห็นไหมบรรทัดที่สี่
น้องเห็นแล้ว
จินเตตวา
จินติตวาทรงพระดำริแล้วอิติว่า
ครับ
ปัตตจีวรัง
หืม
ไม่ใช่ ปัต
ดูภาษาไทยก่อน
ปัตติตะสามเณโรพระสามเณรชื่อว่าบัณฑิต
สามเณรเก่งนะบัณฑิต
ก็จริง
ทัตวา
แต่ว่าให้แล้ว ปัตตจีวรังซึ่งบาตรและจีวร อุปัชฌายัสสะ แก่พระอุปัชฌาย์อาหะ กล่าวแล้วอิติว่า
ฮะ อะไร
เอ๊ะ
หลังอิติมีอะไร
วัตวะหรือเปล่า
เขาว่าไง เขาแปลว่าอะไรภาษาไทย
เปล่าแล้ว
ไหนกล่าวหรือกลับ
กล่าวแล้ว
กล่าวหรือกลับ
กล่าว
กล่าวแล้วว่าใช่ไหม
ครับ
วัตวาหลังอิติ
วัตวากล่าวแล้วอิติว่า
ครับ
อาหัง ว่ากับผม
ในอาหารออกมาจากไหน
อัง มิ
สสามิ กริสามิ
ปริสามิ ซึ่ง
จาก
จักกระทำ สมณธรรมังซึ่งสมณธรรม ติดังนี้
ครับ
นิวัตโตกลับแล้ว มยา
ตรง
ตุง อันว่าอัน มยาปีแม้อันเรา
คัน เห็นคันไหม
พัน
เกา เอาคันต้องเกาดิ
พันไป
เออ
สถานีในที่นั้น
เออ
วัตติย่อมควร
เยอะ เออ
อิติดังนี้
เก่งวะ อามันเตตวา
ตัดเรียก
อามัน ตวาเห็นตวาไหมล่ะ
อามันติตวาตัดเรียก มาแล้ว มหา ราเช ซึ่ง ท้าวมหาราช
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย จัตตาโรสี
หลังอิติ
วัตวา ตัดแล้วอิติว่า
เออ
ตวัง
ไหนตะวังออกมาจากไหน
ทะ
ทะขึ้นตะวังใช่ไหม
ครับ
ตุ้มเห
ตุมเห ไม่ใช่
เออ
ตุมเห เอาท่านทั้งหลาย
เห็น
ปัญหาไม่ใช่
นะ เห็นเปไหม
ตี
เตแปลว่าให้หาเรียกหายังใช่ไหม อ้าวสักกุเนยังนก
สกุเนยังนกทั้งหลาย
วิ
วิจรันเต
ตัว
ตัวบินเที่ยวไปอยู่
อุ
อุปวะเนในป่า ไกล
ฮะอะไร ในป่าใกล้
ใกล้ ใกล้ ในป่าใกล้วิหารสะแห่งวิหาร ปราปิตวาให้หนีไปแล้ว
ตัวไหนแปลว่าให้ เปตัวนั้นแหละแปลว่าให้เรียกหายัง มียังมีให้เป็นประโยชน์อะไร มียังมีให้
กมะ
เหตุการ
เนตุกะเนตุกะ
ถ้ากรรมมันจะมีอัน อ้าวคันหทะ
คันหัตถะถือ จงถือเอา อารักขังซึ่งอาการ
นะซึ่งการ
ซึ่งการ อารักขา
ครับว่าไป
สมันตาโดยรอบ อิติดังนี้ อาหะ ตรัสแล้ว
จันทะ
จันทเทวปุตตัง กะ เทพบุตรชื่อว่าจันทะ
จันเทียน
เตว่า ตะวัง
เห็นหิไหมเห็นหิไหม
หิตะวัง ว่าท่าน
ตะวาก่อน
อา
กัด
กัด
ทิศ
ติด
ทิศทิศ
ทิตวา ข้าม
คร่า
ข้ามาแล้ว
จันเทียน
จันทะมันดลัง ซึ่ง
จันทะ ซึ่งมณฑลแห่ง
ซึ่งมณฑลแห่งจันแห่งพระจันทร์ คันหาหี จง ยืด
ยึด
ยึด ไว้เถิด
ตี
ตีดังนี้
ปัตวา
ปัตวาตัดแล้ว ติ ไม่ใช่
กับใคร ตัดแล้วกา <coughs> วัตวาอยู่ข้างล่าง
ตัวอะไร สุริยเทวปุตตัง พระเทพบุตรชื่อว่าสุริยะ อิติว่า ตวัง ว่าท่าน
ตวังมาจากไหน
หิ ตวัง ว่าท่าน อา กัด
ทอ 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 ทอผู้เฒ่า ทอ ทอทิ
ทิตวา
คร่า
คร่ามาแล้ว สุริยมันดลัง ซึ่งมณฑลแห่งพระอาทิตย์ คัณหาหิ จงยึดไว้เถิด อิติ ดังนี้
คัน
คันตวา เสด็จไปแล้ว สยัง เอง
เนี่ยนะ เณรน้ำเย็นเขาแซว ซิว เณรซิวเก่งมากครับ นะ คัน คเหตวา อัฏฐาสิ
อัฏฐาสิ
คเหตวา
คเหตวา
รวบเลย อ่อน
คเหตวา อัฏฐาสิ ได้ประทับยืน
ยึด
ยึด ทรงถือเอา
อะไร เอาไหม ได้
ได้ประทับยึด
อ่านไปยาวๆ เลย มันยังไม่แล้วเลย
เอาแล้ว
อีกครั้งหนึ่ง คเหตวา อัฏฐาสิ
คเหตวา อัฏฐาสิ ได้ประทับยึด ทรงถือเอาแล้ว อารักขัง ซึ่งกาอารักขา
วิญชนะ
อาวิญชนะ รัชชุ
รัชชุ
รัชชุฐาเน ในที่แห่งเชือกเป็นเครื่องชัก
สัทโท
สัทโท เพราะเสียง ปุริณปัณณัสสาปิ แม้
ปุราณะ
ปุราณปัณณัสสาปิ แม้แห่งใบไม้เก่า นะอโหสิ ไม่ได้มีแล้ว
รู้ได้ไงว่านะอโหสิ
มันมีสระอา
อย่า เก่งนะ อันนี้เรียกว่า สระอามาจากไหน
ตามจากนิหิตเอ๊ะ
สระอามาจากอะ
อะ
ก็อะโหสินั่นแหละ ทีคะทำให้ยาวใช่ไหม
ครับ
ทีคะสระสนธิ ทีคะอะเป็นอา เห็นไหม อ้าวนะอโหสิ เก่งเว้ย
นะอโหสิ ไม่ได้มีแล้ววิหาเรในวิหาร ของเนละ จิตตังอวจิตสมัยรักษาของสามเณร แล้วก็เอ กัตคังซึ่งได้เป็นธรรมชาติมีอารมณ์เดียว
มีอารมณ์
มีอารมณ์ เดียว อโหสิได้
เป็นเลิศ
เป็นเลิศ
ทำไมเอกคัง
เอกคังเป็นธรรมชาติมีอารมณ์เดียวเป็นเลิศ
มีอารมณ์
มีอารมณ์เดียวเป็นเลิศ
อ้าวอีกครั้งหนึ่ง
เป็นธรรมชาติ
เอกคัง
เอกคังเป็นธรรมชาติมีอารมณ์เดียวเป็นเลิศ อโหสิได้เป็นแล้ว โสสามเณโรพระสามเณรนั้น สัมภะได้สัมมะจิตวาพิจารณาแล้ว อัตตภาวังซึ่งอัตภาพ อันตรา ภัต เต
ทะ อันตราภัตเตใช่
ในระหว่างแห่งภัตนะในระหว่างแห่งภัต
นี่วะ
เอวะนั่นเทียว ตาปุณิบรรลุแล้วพระลานี้ซึ่งผลทั้งหลายปีนี้สาม เทโรปีแม้อนุภัตติระ จินเตตวาคิดแล้ว ติว่า
ครับ
สามเณโรพระสามเณร นิสินโนนั่งแล้ว วิหาเรในวิหารมยาอันเรา
เป็นประโยคภาวะนะตัวเนี้ย
ครับ
เป็นประโยคภาวะวาจกอยู่ๆก็อันใช่ไหม อยู่ๆไม่มีอันว่า ไม่มีอันว่าอยู่ๆก็อันเชิญ สกาชี้ที่สกา ชี้ที่สกา เป็นสกาไหม
นี่ครับ
สกานั่นแหละเรียกหาอัน มายาอันเราเอาว่าไป
สกาอา
นะมายาอันเราก่อน
มยาอันเราสกาอา
ตัดทุง
ทัตทุงเพื่ออันได้ โภชนังซึ่งโภชนะ อุปกัปปะนะกังอันเข้าไปสำเร็จ ตัสสะสามเณรัสสะ แก่สามเณรนั้น อะ สุตะกุเลนามะ ชื่อในตระกูลโน้น อิติ ดังนี้
จำไว้นะภาวะวาจก นานๆจะเห็นทีหนึ่งไม่มีอันว่าอ้าว
สักมาสีได้ไปแล้ว อุปัฏฐากะ
ถากะ
อุปถากะกุเลกุลัง สู่ตระกูลแห่งอุปถาก เปมะ คารวยุตตังอันประกอบแล้ว ด้วยความรักและความเคารพ เอกังตระกูลหนึ่ง จะก็มนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลาย ตัสสะกุเล ในตระกูล
ตัตถะกุเล
ตัทธกุเลในตระกูลนั้น
ได้
อา
ฮะ
อะไร
แปลว่าอะไร
ได้แล้ว
อ้าวอะไรแปลว่าแล้วล่ะ
อภิตวะ
ไหนอะอยู่ไหน ละลอลิงไม่ใช่ออ่าง
ละ
เนี่ยเขียนอะไรไปทับมันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
เอาเว้นไหม
อภิตวา ได้แล้ว โรหิต
โรหิตะ
โรหิตมัชเช
เฉ
เฉ ซึ่งปลาตะเพียนแดงทั้งหลาย ตังที่วสังในวันนั้น
อ่านรวบเลย โอโล
โอโลเกตา
นิ
นิสีสิงสุ นั่งแลดูแล้ว อาคะมะนังซึ่งการมา เถรัสสะ แห่งพระเถระอิวะนั่นเทียว
เน้นแยกศัพท์อย่างเงี้ยเก่ง
ไปแล้ว
ฮะเอาไปอีกนิดหนึ่งไปอีกนิดหนึ่ง เตมนุสา
เตนาว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น
ทิสวา
ทิสวาเห็นแล้ว เถรังซึ่งพระเถระ อาคัจฉันตังผู้มาอยู่
วัตวา
ปัตตวา กล่าวแล้วอิติ ว่า ภันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ กัมมังหาวกรรม
ทัตตัง
พัตกังอันเจริญ กะตังอันท่าน
โว
โว
อันท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
เห็นไหมมีอันว่ามีอัน
ภาวะ
มีอันว่ามีอันถ้าภาวะจะไม่มีอันว่า มีอันว่ามีอัน แต่ไม่มีให้
แต่ไม่มีให้อ๋อตัว
อะไร มีอันไง มีอัน มีอัน เรียกว่ากรรมะ วาจก ถ้ามีอันด้วยมีให้ด้วย เป็นเหตุกรรม อันกรรมอันกรรมลองว่าที่อันกรรม
อันกรรม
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 กรรมอัน
อันกรรม
กรรมอัน
อะกรรมอัน
มันจะไปกรรมไอ้ไง อ้าวเอาใหม่ดิพันเต
พันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ กัมมังอวกรรม
ครับ
ภัททกังอันเจริญ โว อันท่านทั้งหลาย
อันท่านทั้งหลายอยู่เอกะหรือพหุ
อยู่พหุ
ทั้งหลายตัวนั้นลงอะไรวิภัตติ อันทั้งหลาย สิโยอังลงไล่ดิอันทั้งหลาย
สิโยวังโยนา
ลงอะไร
เอ๊ะ
ทั้งหลายลงหิเอาเห็นหิไหมน่ะ เอาอา เห็นหิไหม
เห็นครับ
เอา เขาแปลว่าอะไร เขาแปลว่าอะไร
ผู้มาอยู่
อะไรแปลว่ามา เอาอาเอา
อาขา
นะอาตรงไหน อาคัต
อาคัตฉันเตหิ ผู้มาอยู่
อะไรแปลว่าอยู่ อันตะไงตรงอันเตเห็นไหมอยู่ หินมาเพราะว่าอันไปเมื่อกี้นะอันท่านทั้งหลายอ้าวอาคัตฉันเตหิ
อาคัจฉันเตหิ ใน
ผู้มาอยู่
ผู้มาอยู่
อิทะ ภาษาไทยเขาว่าไง
ในที่นี้
อิทะอะไรที่ ในที่นี้ อะไรแปลว่าที่ ในที่ ฐานเน
อิทะฐานี
ใช่ก็อิทะแปลว่านี้
อิทะฐาเนในที่นี้กตังกระทำแล้วอิติดังนี้เทรังยังพระเถระ ปะเว สิตวา ให้เข้าไปแล้ว
โต
อันโต ในภายใน
เดี๋ยวเหลืออีกนิดหนึ่งอีกแถวเดียวเอง ทัตตวา
ทัตตวาถวายแล้ว
วัตถุนี้ใช่ไหม
วัตถุนี้ วัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลาย ยาคุ ขัดสกาทีนี้ มีข้าวต้มและ ของอันบุคคลพึงเคี้ยวเป็นต้น
อะไรแปลว่าเป็นต้น ทีนี้
อาทินี้
อาทิเป็นต้นอะไรแปลว่าข้าวต้ม
ข้าวต้มยาคุ
ที่เหลือคือ
ที่เหลือคือ
ของอันบุคคลพึงเคี้ยวก็อะไรที่เราไม่ได้พูดถึงเมื่อกี้ อยากพูดเราพูดถึงไปแล้ว อาทิเราพูดถึงไปแล้วเหลืออะไร
เหลือ
เหลืออะไรเหลือคัจฉกะ
จะ
เห็นไหมคัจฉกะนั่นแปลว่าของอันบุคคลพึงเคี้ยว อ้าว อะทางสู
อาคังสูได้ถวายแล้ว ปิณฑปาตังซึ่งบิณฑบาต
ดังๆครับ
โรหิตมัต ตะ ชะเรเสนะด้วยรถแห่ง ปลาตะเพียนแดง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง เทโร
เถโรอนุพเถระ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจะจบแล้วจะจบแล้ว
เถโรอนุพเถระ ตวะ เถโรอนุพเถระ
จับคู่ได้ก็เก่งแล้ว
พระเสสิ พระเสสีแสดงแล้ว หรณาการ การังซึ่งอาการคืออันนำไป
อะไรแปลว่าอาการ อะไรแปลว่าซึ่งอาการ
การัง
อาการัง
อาการัง
ก็อาการน่ะมันเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว
นะ
การนำไป ที่เหลือแปลว่าการนำไปคืออันไหน คือเอาอาการังออกก็คือ
หรณะ
หรณะแปลว่า
นำไป
แปลว่า
คืออันนำไป
แปลว่าการนำไป แปลว่าการนำไปจบหรือยัง
จบแล้ว
จบแล้วนะ แน่นจบแล้วอีกหน่อยไหมอีกหน่อย
ไม่เอา
จ้างประโยคละ20 บาท
โอ้
จุดละ20 บาท จบแค่จุดได้20 บาทเลยเดี๋ยวจบแล้ว จุดละ20 บาท
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไหม เนี่ยจุดอยู่ข้างล่างเห็นไหมอาทางสุอยู่ข้างล่างเลย แต่ถึงปุ๊บเนี่ยได้5 จุดก็101อ่ะ เอาไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาจุดเดียวก่อนนะ20 บาทเอา3 บรรทัดเอามนุษย์สา
นะ เอ๊ะ ไม่แปล
เนี่ยแปลของคนอื่น อ้าว มนุษย์สาต่อเลย ไปจบที่อัตถังสุข้างล่างได้ 20 บาท ตอนเย็นเอาไปซื้อรถถังได้เลย
มนุสสานะ มนุษย์ทั้งหลาย
วัด
ตวากล่าวแล้ว อิติ ว่า ภันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตวัง
ไหนตวัง
ตุมเห
ทะ
ตุมเห เอาท่านทั้งหลาย อภิภุญชทะ จงฉันเถิด
พระองค์เหรอ
จงฉันเถิด
เมื่อกี้ภันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน่ะ ข้าแต่ท่านไม่ใช่เหรอ
ก็ท่าน
อ้าว เมื่อกี้บอกพระองค์มาจากไหน อ้าว ภันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ภันเต
ภันเต
ภันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ตวัง
ตุมเห
ตุมเห เอาท่านทั้งหลาย
ความจริงก็คือ แปลว่าอันว่าท่านคนเดียวนั่นแหละ แต่เขาให้เกียรติ ซึ่งขึ้นตุมเหมาให้ เขาเรียกว่าให้เกียรติ เอาพหุวจนะมาให้
ปริภุญชทะ จงฉันเถิด
ตุมเห
ตุมเห เอาท่านทั้งหลาย อภิสถะ
ไหนอะ
ละภิสถะ จักได้ หะระณะตะภัตตังปิ แม้ซึ่งภัตอันเป็นส่วนแห่งภิกษุผู้นำไป ดังอิติ ดังนี้
ปัตตัง
ปัตตัง ยังบาตร
เห็นแล้วไหม เห็นแล้วไหม
ปูเรตวา ให้เต็มแล้ว
อะไรแปลว่าเต็ม
ปู
ครับ อะไรแปลว่าเต็ม ปุระ
ปุระ
ปุรา ปุเรนติสาครังนะ ปุระแปลว่าเต็ม ปุระแปลว่าเต็มหรือว่า เนี่ยมันยามเย็นเต็มหรือว่าเนี่ย นึกว่าไม่เต็ม อ้าว ปูเรตวา ให้เต็มแล้ว
ปูเรตวา ให้เต็มแล้ว
หัสสะ
โร
โอ
โร
โรหิตะ
โรหิตะมัจฉะระสะโภชนัสสะ
ด้วย
ด้วยโภชนะอันปรุงแล้วด้วยรสแห่งปลาตะเพียนแดง อัฏฐังสุ ได้ถวายแล้ว
พอแล้ว เท่านี้แหละ ไปเอาน้ำหวานไปยัน
เย้
หรือจะไป
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วนะ เอา เท่านี้แหละ